ความสงบสุขกลับคืนสู่อาร์คโดเนีย และได้เริ่มต้นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูและรักษา บูรณะ แต่บาดแผลที่ได้รับจากเดซซิงเกอร์จะถูกจดจำไปชั่วกาล มหาสงคราม กำแพงแห่งเวลาที่11โฮเคนข้าไม่เห็นว่า โฮเคน
ใช่แล้วล่ะ ถูกต้องที่สุด นายเห็นไหมว่านี่มันคืออะไรทาเลียส
โฮเคนนี่เจ้าพลอยหลับไปเมื่อ
ดูนี่สิ กำแพงแห่งเวลาบอกว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นที่ไหน
หุบเขาเวลกริน
ใช่ไหมล่ะ ตำนานส่วนใหญ่รวมทั้งกำแพงเวลาพวกนี้ไม่เคยระบุไว้ชัดเจนว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นที่ยอดภูเขา
เอาล่ะ แล้ว มันหมายความว่ายังไง
ฉันได้ยินข่าวลือว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่บนหุบเขาเวลกิน ยิ่งเป็นคนช่างสงสัยโดยกำเนิดแล้ว ฉันเลยส่งหน่วยสำรวจขึ้นไปตรวจข้อเท็จจริงนี้ แต่มันก็เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว
แล้ว พวกเขารายงานกลับมาว่ายังไง
ไม่มีรายงานอะไรทั้งนั้น พวกเขาไม่ได้กลับมาเลยสักคน คิดว่าเป็นเพราะอะไรล่ะ
ข้าไม่แน่ใจหรอก
พวกวอทาลิสไงทาเลียส พวกวอทาลิส
ที่เจ้าคิดว่าพวกโวทาริสอยู่ในหุบเขาเวลกลิน
ยังไม่ต้องสงสัยเลยล่ะ ฉันรู้ว่านายคอยตามล่าพวกวอทาลิสตั้งแต่มหาสงครามสิ้นสุดลง เพราะฉะนั้นฉันก็เลยพานายมาที่นี่เพื่อยืนยันเบาะแสนี้
มันผ่านมาหลายปีแล้วที่ข้าหาเบาะแสเกี่ยวกับพวกโวทาริสไม่เจอข้าจะเดินทางไปยังหุบเขาเวลกลินและดูให้เห็นกับตาตัวเอง
ช้าก่อนทาเลียส ถึงฉันจะเป็นแค่นักประวัติศาสตร์ มันก็เป็นหน้าที่ของฉันที่จะต้องเดินทางไปกับนาย และคอยบันทึกสิ่งที่เราเจอ และฉันก็ อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกที่ฉันส่งไปกันแน่
มันก็จะมีโอกาสที่พวกเราจะได้เจอกับพวกโวทาริสเราจะมีอะไรที่นั่นอีกใครจะไปรู้
จงอย่ากลัวไปทาเลียส เพราะฉันเองก็พร้อมที่จะสู้ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันพกอาวุธไว้แถวนี้แหละน่าหวังว่าคงไม่ทำหายนะนี่ไงล่ะ
เอางั้นก็ได้ ตามข้ามาสิ ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันก็ได้
ฉันส่งหน่วยสำรวจมาที่นี่ ตรงนี้แหละทาเลียส
มีใครบางคนมาที่นี่ ไม่นานมานี้ ข้าเจอเสบียงของพวกเขา
น่าสงสัยจริง ทำไมถึงได้ทิ้งข้าวของไว้ที่ที่อาจจะมีคนมาเจอล่ะ
เพราะว่าพวกมันยังไม่ไปไหนนะสิ
เจ้าคงจะเป็นทาเรเซนดาริส ข้าได้ยินเรื่องของเจ้ามาไม่น้อย
และข้าไม่เคยได้ยินเรื่องของเจ้าสักนิด
โอ้ ข้าเข้าใจ ข้ามั่นใจว่าจะต้องไม่มีใครรู้ ถ้างั้นข้าขออนุญาตแนะนำตัว นามของข้าคือไทเกรนโวทาริส และสำหรับแกทาเรเซนดาริส ข้ารู้ว่าแกเป็นใคร ยอดนักรบ และข้ารู้ว่าแกทำอะไรกับตระกูลของข้า ดาบของแกฟาดฟันใส่พี่น้องของข้ามานับไม่ถ้วน และพอข้าได้ฆ่าเจ้าแล้ว ข้าจะใช้มันสังหารพี่น้องของเจ้าอีกเป็น2 เท่า พวกเรานั้นเตรียมการนี้กันมาหลายปี และแก จะไม่มีทางมาขัดขวางได้
ให้เสียงภาษาไทยโดยถุงกาว Studio ขอบคุณต้นฉบับจาก Black Plasma Studio ด้วยนะครับ